ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ กันมากที่สุดเท่าที่มีมา
รุ่นหนูก็เป็นรุ่นแบบ เขาเรียกอะไรกำลังทำมาหากินอ่ะกำลังสร้างครอบครัวก็อยากได้อะไรใหม่ๆบ้างก็ออกมาใช้สิทธิ์กันเถอะหนูขอแหละอยากได้อะไรใหม่ๆบ้าง
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
รักใครชอบใครก็ เลือกกันตามสบายแต่ ใน <laughs> เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเรา
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเลือกตั้งสสทั่วประเทศ วันนี้เป็นวันสำคัญของเราทุกคนทั้งประเทศ บรรยากาศการเลือกตั้งสสจึงคึกคักมากๆครับ
เขาขานตรงตามเบอร์ที่โชว์ไหม แล้วก็ขีดในที่กระดานนะตรงไหม ต้องทักท้วงไว้นะครับ
สิ่งที่กังวลก็คือที่เคยพบเจอคือการทำลายฉีกบัตรเลือกตั้ง อันนี้มีโทษจำคุกนะครับ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ
บางคนติดติดมือถือนะซิลฟี่ นะครับเข้าคูหาแล้วท่านก็งดใช้ซะหน่อย นะครับการทำลายบัตรฉีกบัตรไม่ได้นะครับการ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็การเอาบัตร เลือกตั้งทั้งสองใบออกมาโดยไม่ยื่นลงกล่องก็ผิด
วันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยนายอนุชาจันทร์สุริยาที่ปรึกษาประจำประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนลงพื้นที่ตรวจติดตามการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลโดยประธานกรรมการการเลือกตั้งได้เข้าแถวรอคิวใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก โรงเรียนสวนบัวซอยราชครูแขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพส่วนนายอนุชาจันทร์สุริยาที่ปรึกษาประจำประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ใช้สิทธิที่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
นิดหนึ่งครับผม
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งได้กล่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้รวมพลังกันออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยไปด้วยกัน
ก็ยังมีเวลาเหลืออีก แปด ชั่วโมงกว่านะครับ สภาพภูมิอากาศหลายที่ก็คงจะอำนวยให้ท่านออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ผมก็ขอวิงวอนขอเชิญชวนให้ท่านผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน ทุกรุ่นทุกวัยนะฮะ ออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆอยากให้ท่านทำลายสถิติตัวท่านเองนะครับการเลือกตั้งปี หกสอง เนี่ย การมาออกมาใช้สิทธิ์ทั่วประเทศร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ครั้งนี้เอาให้เยอะกว่านั้นได้ไหมครับ ให้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะยิ่งออกมาเยอะใช้สิทธิ์เยอะ ผู้แทนที่ได้รับการเลือกตั้งเขาก็จะภาคภูมิใจว่าเขามาจากเสียง ส่วนใหญ่ของประชาชน ท่านผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกคนเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนออกมานะครับ ใช้เวลาไม่มากครับ เมื่อกี้ผมเข้าแถวนะครับ ผมเป็นคนที่เก้าหรือที่สิบก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ
จากนั้นนายอิทธิพรและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการจัดการเลือกตั้งสส ณ อำเภอเมืองและอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำต่างๆแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้ง โดยประธานกกตได้พูดคุยและให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้การปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเป็นไปตามกฎหมายปราศจากข้อร้องเรียน ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง สามารถตรวจเยี่ยมได้มากกว่า ยี่สิบ หน่วยเลือกตั้ง ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้าสู่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ภายหลังการปิดหีบลงคะแนนเลือกตั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว ทุกฝ่ายต่างก็ลุ้นและติดตามผลการนับคะแนนไปพร้อมๆกันทั้งประเทศ ด้วยความคึกคักและตื่นเต้น ผ่านศูนย์ประมวลผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการ หรือ อี ซี ที Report Dashboard Center ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ณ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ หลักสี่ กรุงเทพ โดยมีพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมถ่ายทอดข้อมูลส่งตรงให้กับพี่น้องประชาชนได้ติดตามกันสดๆทั้งประเทศ จนถึงเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที สามารถรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการได้ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยนายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
การคำนวณอย่างไร ครั้งนี้คำนวณไม่ได้ยากครับ
และผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ใช้หลักง่ายๆ
ได้ร่วมแถลงข่าวสรุปภาพรวมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป
ตามกฎหมายทุกประการนะครับ
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประธานกกตได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ตั้ง และประชาชน ทุกๆคน
และขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ให้สำเร็จได้เป็นอย่างดี
พยายามปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ทำ
ด้วยจำนวนผู้มาใช้สิทธิที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งสสของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยการไฟฟ้า นะครับโทรคมนาคม ตำรวจ แล้วก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับทุกภาคส่วนของสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ ที่ติดตามการทำงานของกกตกระตุ้นเตือนให้กกต ปฏิบัติให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายการมีส่วนร่วมของท่านในกระบวนการรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเมื่อคืนนี้ เป็นสิ่งที่ ทีมกกตนะครับดีใจมาก
การทำหน้าที่พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนได้เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงและน่าชื่นชมแล้วนะครับ แต่อำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทยนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราทุกคนสามารถตรวจสอบการทำงานของผู้แทนหรือสสที่เราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทน เป็นปากเป็นเสียงให้กับเราทุกคนได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้นำที่เราเลือกนั้นทำหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเราทุกคนให้ดียิ่งขึ้น ตามเจตนาที่เราได้กากบาทในบัตรเลือกตั้งนั่นเองครับ